ก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการพัฒนาพลังงานทดแทน และส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในภูมิภาคเอเชีย กับรางวัล Thailand Energy Awards สองพันยี่สิบ และ ASEAN Energy Awards สองพันยี่สิบเอ็ด
ในนามกลุ่มธุรกิจไทยเบฟนะครับมีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้ดำเนินการตามนโยบาย Passion สองพันยี่สิบห้า หัวข้อใจความสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน การสร้างเครือข่ายที่มั่นคงและแข็งแรงให้กับองค์กรของบริษัทนะครับ เป็นรางวัลที่สำคัญในระดับประเทศไทยในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับให้สอดคล้องกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมไทยครับ
ผลงานที่เราส่งประกวด Thailand Energy Award ครั้งนี้นะครับคือโครงการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศนะครับหรือ ยู เอส บี คือเราออกแบบโดยใช้ไฟฟ้าที่ต่ำนะครับประสิทธิภาพของระบบสูงมากครับที่สำคัญครับก๊าซชีวภาพนะครับหรือไบโอแก๊สครับซึ่งเป็นพลังงานทดแทนที่เป็น Free Energy นะครับเราสามารถนำก๊าซชีวภาพนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไอน้ำนะครับเพื่อลดต้นทุนในเรื่องของเชื้อเพลิงบริษัทได้ เราทำเพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตครับถ้าเราสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากเพียงไหน เราก็สามารถช่วยลูกหลานได้เท่านั้นเลยครับผม
อนุรักษ์พลังงานวันนี้เพื่อวันข้างหน้า
เพื่อสิ่งแวดล้อมที่สวยงามครับ
มาค่ะ มาช่วยกันทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ไทยเบฟพร้อมเป็นตัวอย่างของการสร้างจิตสำนึกที่ดี ประยุกต์การใช้พลังงานทดแทนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง เพื่อสิ่งแวดล้อมของเราที่ดียิ่งขึ้น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน